หอมกรุ่น Baby Stock หอมกรุ่นมีดีที่ไม่ใช่แค่น้ำสต๊อกสดนะคะเนาะแต่ว่ามีสินค้ามากมายให้แม่ๆได้เลือกสรรนะคะทำข้าวให้ลูกทาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำสต๊อกนะคะเนาะที่มีหลากหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสหมูรสไก่รสปลาแล้วก็รสผักนะคะ ทานได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ คนโตผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถทานได้บอกเลยว่าเป็นน้ำสต๊อกนะคะ ที่ประดุจเราค่ะเคี่ยวน้ำสต๊อกสดใหม่อร่อยจึ้งใจและ healthy heal ใจไม่ต้องกังวลว่าจะมีแบบในส่วนของโซเดียมที่เกินหรือนู่นนี่นั่นนะคะ สามารถทานได้ แล้วก็โจ๊กนะคะ ต้องเรียกว่าโจ๊กข้าวตุ๋น10 วิพร้อมทาน คือเทน้ำร้อนหรือว่าน้ำสต๊อกนะคะ หอมกรุ่นที่แบบร้อนๆใส่ 10 วิคนกินได้เลย ใส่หมูใส่ไก่ใส่ผักทานได้เลยกินได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปค่ะคุณแม่คะแล้วก็น้ำต้มกระดูกหมู น้ำต้มกระดูกไก่นะคะ มีทั้งรสกลมกล่อมนะคะ แล้วก็รสดั้งเดิม ถ้าหมูเนี่ยจะมี 2รสก็คือมีรสดั้งเดิมกับรสกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ถ้าไก่นะคะก็จะเป็นรสกลมกล่อมนะคะ อันนี้ก็คือสามารถทานได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป เนื่องจากว่ามีน้ำต้มกระดูกหมูไก่นะคะ แล้วก็เครื่องเทศมากมายเหมาะสำหรับเด็กที่อายุ 1 ปีขึ้นไป ยังไม่หมดค่ะคุณแม่ค่ะ มีพาสต้าพาสใจนะคะ พาสต้าก็ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมควีนัวนะคะ แล้วก็ข้าวกล้องผสมควินัว อันนี้ทานได้กับเด็กที่อายุตั้งแต่ถ้าเป็นสาย BLW 6 เดือนได้เลย หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นสายบดป้อน แล้วน้องขี้เบื่อจังเลย ไม่ยอมคว้าหยิบจับของ คือแบบไม่ยอมแบบอ้าปากกิน ไปฝึกกระตุ้นได้นะคะ โดยการที่ใช้ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่กินได้ที่ 8 เดือนก็ได้ถ้าเป็นสายบดป้อนนะ แต่ว่าถ้า BLW ก็ 6 เดือนก็ได้ค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีไก่หมูทงคัตสึนะคะที่รักขา นี่ไก่หมูทงคัตสึนะคะเนาะอันนี้คือจะต้องบอกเลยว่าเนื้อเน้นเน้นแป้งน้อยอร่อยได้ healthy heal ใจนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกินได้กับลูกที่อายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปนะคะ